โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับธนู แปดจุดห้า ดาวตัวใหม่นะครับสำหรับธนูหันเชียง Color Phoenix นะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเพราะมันเป็นอังกฤษแต่ว่าจีนๆนะครับนะก็เป็น skin เป็น skin ธนู Last Rainbow นะครับนี่แหละครับสำหรับธนู แปดจุดห้า ดาวตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดต้นฉบับให้ดูนะครับอ่านะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่า damage มันเนี่ยแรงกว่า สอง อันแรกเยอะมากนะครับแรงกว่าไอ้ skin สองอันแรกเยอะมากนะครับบอกเลยว่าแบบว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะครับราคาก็แพงด้วยเช่นกันนะสำหรับธนูตัวนี้นะครับก็ผมไม่ชัวร์ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีเจ้าของ ไอ ดี เขาส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับก็สุ่มจาก Buy Store นะครับก็มีราคาอยู่แล้วนะครับพอของที่มาจาก Buy Store มันก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับผมแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือจะเป็นระเบิดตัวนี้นะครับขานเชียง Phoenix Dance นะครับก็เป็นระเบิดที่อยู่ในเซตเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่คู่กันสองชิ้นนะครับก็คือมันจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือลูกธนูสามารถยิงทะลุผ่านกำแพงได้นะครับเสริมความแกร่งให้ลูกธนูระเบิดนะครับแล้วก็รูปลักษณ์อาวุธจะเปลี่ยนไปนะครับก็คือถ้าเราใส่คู่กันก็คือมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวต้องลองไป test ดูนะครับไปผมก็จะไป test ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับยังไงก่อนรับชมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยธนูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขอ save ทำปกคลิปแป๊บหนึ่งนะครับอ้าววันนี้แล้วกันมุมเดิมกับมีดพิษเลยนะครับ <laughs> มาแล้วก็ไปเข็นวัวกันนะครับไอ้เข็นวัวนี่เราไม่ต้องกลัวมันจะช้านะเพราะมันอัปเดต patch ใหม่มานะครับมันก็ปรับให้มันไวตามเซิร์ฟจีนแล้วนะครับนี่ก็เข็นว่ารวดเร็วนะครับสบายๆครับเดี๋ยวจะลองเข็นให้ดูนะทุกคนแต่ก่อนนี่คือแม่งอืดมากครับในด่านนี้ที่ผมอยากจะรีห้องเลยนะนะมันก็จะไวขึ้นแล้วครับ นี่นี่นี่ ทีนี้เราจะต้องเดินตามวัวให้ทันแล้วนะครับ วัวนี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ โอเค ธนูตัวนี้ครับเวลาเรายิงไปครับมันก็จะแบบว่ามีเอฟเฟกต์ไฟนะครับเอฟเฟกต์ Phoenix นะครับเนี่ยเป็นเหมือนฝนไฟตกลงมานะครับ สายฝน นะครับเห็นปะ เป็นลูกธนูดิไม่ใช่สายฝนเออนะครับ มองแบบแรกเหมือนฝนเลย นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เอฟเฟกต์ฝนมันก็คือจะทำ damage ได้ด้วยนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับ อืมคือแรงมากนะครับ ผมจะลองยิงดักดูนะครับ <coughs> อ่ะ นี่ครับ หนึ่ง เอ้าเหี้ยวัวไม่เดิน ใช่วะจุดเกิดตรงนี้เอาตรงนู้น นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทำ damage ได้นะครับ อืม แต่ทางที่ดีก็คือยิงให้มันโดนลูกระเบิดด้วยมันก็จะแรงแรงขึ้นไปใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค จัดไปเลยครับ เดินคุมวัวก่อนแม่งบางทีแม่งก็เดินเร็วบางทีแม่งก็เดินช้า เอาใจมุมไม่ถูกแล้ววัว <coughs> โอเค โอเคครับตุยครับเดี๋ยวต้องลองกับพวกบอสดูอะจะได้รู้ว่ามันแรงหรือไม่แรงนะครับนี่ก็เดินไปกัน กระสุนไม่จำกัดเลยเราไม่ต้องแบบว่าห่วงกระสุนจะหมดเรายิงเล่นไปก็ได้นะครับแบบเนี้ยยิงเล่นไปเลยนะครับ อืมเป็นอีกหนึ่งธนูนะที่ผมคิดว่าแม่งแรงมากในโหมด พี วี อี ควรจะเก็บไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเติมตอนนี้มันยังทันอยู่วะ น่าจะทันอยู่หรือมั้ง โอเคครับ จัดไปครับผม ตุยหมดแล้ว ไป ลุย มอนเกิดตรงไหนวะ จะได้ยิงทีเดียวเลย รอบๆนี้ปะ ยิงดักไว้เลยครับสองทางเนี่ย ฮะ หมดยังหมดแล้ว ไปครับ ประตูต่อไป จริงๆไม่ค่อยอยากเล่นไอ้ด่านวัวเลยรู้สึกว่าแบบว่า ไม่ไม่ได้ test อะไรเลยนะครับอืม เคลียร์มอนเงี้ยอืม มันไม่ได้ test กับพวกบอสเงี้ยอยากเล่นประตูอื่นมากกว่านะครับรู้สึก รอบสองอะไรอะ สีแดงอ๋อโอเคครับไปเลยครับ ตัวนี้ได้อยู่ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนรกภูมิเปิดนะครับ จริงๆด่านนี้มันก็ไม่ยากทุกด่านแหละนะครับ อืม เพราะมันมันแบบว่าด่านมันก็เก่าอะเนาะนะครับ ไม่ได้เป็นด่านใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ยิงไปตุ้มตุ้มเดี๋ยวก็ตุยละ เรียบร้อย ลองดูกับบอสตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้มันจะแบบว่าเข้าไหมนะจะยิงเข้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะมันเห็นว่าเขาบอกมันถึกมากตัวเนี้ย อืมต้องลองดูนะครับ มา ลองดูนะครับ จัดเลยนะครับมาปึ้ง โอ้ยนี่ผมไม่มีระเบิดคูณสี่นะครับก็ยิงเข้าขนาดนี้เลยนะครับคือถ้ามีระเบิดคูณสี่ก็คือแบบว่า เข้ากว่านี้หลายหลาย damage แหละนะครับ มา แรงมากนะแรงมากนะทุกคนทำเป็นเล่นแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เอาเด โอเคครับอันนี้ก็เต็มถอยได้เลย เพราะมันใกล้ตุยแล้วเรียบร้อย โอ้ยแรงแรงแรงครับ โอ้ยถล่มแล้วถล่มแล้วไป วิ่งกลับไปเจอบอส last boss นะครับ ช้าตรงนี้แหละนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับมันน่าจะทำแบบประตูวาร์ปไปไอ้นี่เลยเนาะนะครับแม่งจะให้วิ่งกลับมาทำไมวะ <laughs> วนไปเรื่อยนะตอนนี้ ไปละ เกกำลังไปช่วยมูลครูนะครับมูลครูรอพี่แป๊บนึงนะมาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง ไหน อืมจัดไปเลยครับนี่ครับโอ้โหเชี่ยงแรง วันนี้ครับ แรงมากครับ แล้วยิงแบบไม่ต้องกลัวกระสุนหมดอะยิงไปเลยเนี่ย เห็นปะ ยิงไปเลยอะยิงไปได้เลยอะยิงทิ้งยิงขว้างได้เลยครับ วันนี้ ตุ้ม ตุ้ม นี่ครับมาครับ แบบไม่ต้องใช้ระเบิดคูณสี่ ปล่อยชิวครับผม เห็นปะ นี่ครับกดยิงทิ้งไปเลย สมมติว่าถ้าแบบว่าเรายิงไม่โดนบอสใช่ไหมมันเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไอเอฟเฟกต์ฝนมันก็ยังโดนบอสอยู่นะครับเอฟเฟกต์ที่มันร่วงมาเป็นธนูนะเออผมชอบเรียกเอฟเฟกต์ฝนนะ เออแม่งแรงมากเลยนะทุกคนเชี่ยมันยิงแป๊บเดียวตายละ แล้วประมาณนี้แล้วไม่มีระเบิดคูณสี่อะไรช่วยด้วยแค่ธนูอย่างเดียวนะครับอืม ผ่านแล้วครับสำหรับ ด่านแรกของเรานะครับ มาด่านที่สองผมขอ test เป็นด่านนี้แล้วกันนะครับสำหรับด่านประชาวัตตอนนะครับอันนี้ก็เป็นด่านที่ไม่ต้องยุ่งยากครับจบใน map เดียวนะครับเออไม่ต้องมาเปลี่ยนด่านอะไรให้มันวุ่นวายนะครับผม ปาลุยครับ ธนูอย่างเดียวเลย แค่ธนูอย่างเดียวโอ้โหมันโหลดตัวนานมาก โอเคครับ ต่อไปครับผม ยิงเลยนะครับ ด่านค่อนข้างแคบนะแล้วก็ยิงง่ายครับเคลียร์มอนง่ายครับ นี่ก็มีข้างบนเลยครับ อุ้ม โอเคสวย อืม ครับนี่ก็ยิงจะเกิดได้เลย รอบไหนแล้ววะเนี่ย อันนี้มอนอยู่ข้างบนใช่ไหม อืมสวยครับตุยครับผม ชึบชึบชึบรอบที่สี่แล้วครับไวมาก นี่ครับเราสามารถยิงพื้นแล้วแบบเรียกลูกธนูมันเรียกลูกธนูตกมาจากข้างบนแล้วทำ damage ได้เลยนะครับเออมันจะคล้ายๆมีดพวกมีดคาถาหิมะคาถาเสืออะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น โอเคจะไป นี่ครับ ธนูอย่างเดียวครับผม ไม่ต้องพึ่งระเบิดคูณสี่นะครับ ก็ผมไม่ได้ลอง test ระเบิดตัวนี้เลยมันแรงป่าวะ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม โอเค ตึ๊บ ตึ๊บ ไหนลองใช้นี่ดิฟช่วยดิ แรงขึ้นปะ เฮ้ยชิบหาย อันนี้คือกูต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม มา เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ boost damage ครับผมแล้วก็ยิงเลยครับ นี่ครับผมประมาณนี้ ตุยปะเนี่ย โอเคไม่ตุยครับ โอเค ตุยเรียบร้อยครับสำหรับบอสนะครับสองดีผ่านนะครับแรงมากครับแรงกว่าลูกซอง อี เอ็กซ์ อีกนะครับ <laughs> มาครับมาด่านที่สามกันนะครับผมกลัวคลิปมันสั้นไปนะครับผมก็เลยจะมาถ่ายต่อให้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับมาลุยนะครับด่านนี้เราก็จะว่าเห็น damage ของธนูที่ชัดเจนนะครับลุย โอ้โห ไม่ยิงแป๊บเดียวตุยเลยครับ นี่ครับ ยังไม่ทันได้แบบว่ารวมตัวบอสเลยนะครับไม่ยิงตายแล้วนะครับ แล้วก็รัศมีค่อนข้างกว้างนะครับอืมประมาณนั้นนะครับ เอาดิ ตุยไหมมึงตุยไหมมึง จะไปครับเนี่ยยิงเม็ดเดียวคือบอสแม่งเบ่งกล้ามแล้วครับ เนี่ย โอเค แล้วก็โดนเอฟเฟกต์ฝนแล้วตุยมันเลย นะครับประมาณนี้ เออ ต้องอย่างนี้ดิครับของแม่งแรงจริงว่ะ นี่ครับยิงไปเลยครับ สาดไป โอเค มาครับโอ้โหตุยเลย ไม่ damage สองหมื่นเลยเหรอเมื่อกี้ผมเห็น damage มันเป็นสองหมื่นแล้วใช่วะหรือกูตาฟาด อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เนี่ย เท่าไหร่เป็นหมื่นอะคือ damage มันเอฟเฟกต์มันซ้อนกันเยอะมากครับผมดูไม่ทันอะนะครับเมื่อกี้มีเจ็ดหมื่นด้วยคืออะไรวะ จากสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไร นะครับแม่งแรงมากครับ อ่ะลองดูกับบอสแล้วกันนะครับอันนี้เราน่าจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะ บอสมังกรสองหัว ลองยิงก่อนไม่ไม่ต้องใช้ระเบิดคูณสี่นะครับเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นเม็ดละสามหมื่นเลยเหรอ โอ้ถ้าคือถ้าเต็มหลอดคือเม็ดละสามหมื่นเลยครับนี่ครับหกหมื่นก็มีเห็นนะครับเนี่ย เนี่ยทุกคน ดูดิ โอ้แม่งแม่งแรงกว่าสไนอีกนะเนี่ย มันจะเบ้อปะ นี่ครับ <laughs> เนี่ยแป๊บเดียวตุยแล้วครับ ไม่ใช่งานงานไวจัดนะครับ เม็ดละหกหมื่นถ้ามีระเบิด เจ ดี หรือว่าจะเป็นระเบิดคูณสี่ หกสี่ยี่สี่สองแสนสี่ นะครับแรงมากนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะเออ ธนูตัวเนี้ยบอกเลยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับธนูตัวนี้นะครับใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับดูจบนะครับสวัสดีครับ